กันกนิษฐ์วราวุฒิสุภสิทธิ์นะคะ ชื่อเล่นฝ้าย ตอนนี้ก็ทำอาชีพเป็นพนักงานเอกชนนะคะ แผนกจัดซื้อ ก็ที่สนใจจะทำเว็บ คือมีความสนใจคืออยากได้ละ อยากได้รายได้เสริมจากหลังจากทำการทำงานแล้วว่าเพราะว่ารายได้จากการทำงานประจำเนี่ยมันไม่แน่นอน อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองซะส่วนใหญ่มากกว่า ถ้าเกิดว่าทำธุรกิจนี้รายได้เสริมเนี่ยมันได้กว่ารายได้หลัก ก็จะเลิกทำงานหลักไปเลย แล้วก็มาทำในส่วนของอีคอมเมิร์ซอันนี้อินเทอร์เน็ตค่ะ
ครับผมแล้วบรรยากาศเป็นไงบ้างครับมาเรียนแล้ว
บรรยากาศนะบรรยากาศที่นี่ดีมากค่ะเพื่อนทุกคน ตอนแรกก็ไม่รู้จักกันพอได้ทำเวิร์กช็อปได้อยู่ร่วมกันก็สามารถคุยด้วยกันได้แลกเปลี่ยน ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเหมือนว่าป้าจะอายุน้อยกว่าที่สุดในในคลาสก็จะมีพี่ๆที่แนะนำเกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับความคิดเห็นใหม่ๆของสินค้าต่างๆนะคะ
เนื้อหาเป็นไงบ้างครับน้องฝ้ายครับ
เนื้อหาเข้มข้นมากแน่นมาก เยี่ยมมากแบบว่า ไม่เสียดายเงินนะที่ที่เสียในการจ่ายจ่ายตังค์แล้วมาเรียนที่นี่ไม่เสียดายตังค์เลยถือว่าดีมากเยี่ยมมากเลย
ครับผม ราราคาเป็นไงบ้างครับ
ราคาโอเคค่ะโอเคแต่ว่าบางทีคิดว่าน้อยไปด้วยซ้ำนะพี่อะไรเงี้ยหกพันหกพันเองอ่ะมันมันได้อะไรที่เราไม่เคยรู้แบบเฮ้ยทำไมเว็บอันนี้มันถึงมีแบบสมมติ Google เงี้ยมันยังมีอะไรอีกมากมายที่เราเหมือนว่าเว็บเนี้ยเราเข้าทุกวันเลยอ่ะแล้วทำไมเรามาเรียนที่นี่เราถึงว่าอ้าวมันมีอันนี้ด้วยเหรอมันอันนี้ทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอมันมีอีกมากมายที่เราต้องเรียนรู้อีก
มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ามาเรียนไหมครับ
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทุกคนที่คิดที่อยากทำเว็บไซต์ การทำเว็บไซต์สำเร็จรูปอาจจะมีหลายๆคนบอกว่ามีเว็บไซต์มันมีเว็บสำเร็จรูปเราก็ทำเองได้ แต่การทำเว็บไซต์สำเร็จรูปอ่ะมันมี มันไม่ได้มีแค่นั้นอ่ะมันยังมีมากกว่านั้นที่ว่าสามารถเอามาทำกับเว็บของเราได้ และทำให้เว็บเราน่าสนใจมากยิ่งขึ้น